วันนี้นะครับเราอยู่ที่โซ่พิสัยนะครับ บ้านของพระเอกศรีโคตรบองนะครับ
ครับผม
แต่น้องบอยนะครับ มี story เล่าให้ผมฟังนะครับ คือที่มีทีมงานคนหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
น้องตีโตเตนะครับ เสียงดีนะครับ ประธานฮ่างจะตามหาเอาไปเข้าค่ายคันคายนะครับ แล้วเรามารู้ว่าน้องอาศัยอยู่กระท่อมปลายนาอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ยผู้ดบูเข้ามา GPS มาไม่ถึงนะครับ
อืม
มาตามหาน้องนะครับ จะปั้นดินให้เป็นดาว ช้างเผือกมันต้องอยู่ในป่า ใช่ไหมอาจารย์
กับอยู่ป่าโพดกับป่าโพด
เราให้อาจารย์ต้นฮักนะครับเป็นผู้ตัดสินว่าจะรับเข้าค่ายไหมนะครับ เพราะว่าแก
โอ้ กดดันอีกแล้ว
ช่ำชองด้านดนตรีนะ อ่ะไปเลยแล้วกัน
ไป
นี่พี่น้อง
ยางครับผมพี่น้อง
เห็นว่า
โซ่พิสัยบึงกาฬนะครับ
อู้นพุ่นนะ
เห็นว่าทุกข์ยากขนาดบ่อยๆเป็นยังไง
อู้ยากคัก GDI เด้
ครับ
ประวัติเพิ่น
อู้กะเบิ่งประวัติกะ ผ่านมาเบิดออโต้ว่าคักแล้วนี่คักก็ออโต้อีกเด้
บ่
นี่นะครับ
ก่อสร้างกับผ่านมาคือกัน
ผ่านงานก่อสร้าง เราตามหาแต่แบบนี้นะค่ายเราเนาะ
ก่อสร้างโรงงานสิเนาะ
ค่ายเราเอาแบบนี้นะ
เอาแบบนี้เลย
หลายคนนี่ผ่านเวทีดังๆมาเราไม่เอานะ เราตามหาแบบนี้
นี่
นี่มาดูนี่ก่อนนะครับ กว่าจะเข้ามาได้นะนี่
เออ
ดูฝุ่น ดูนะครับ
ก่อนออกมาล้างอย่างดี
เราเข้ามา รถมาล่างอย่างดีนะครับ วันนี้เรามีคอนเสิร์ตด้วยนะ วันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะที่สวนสาธารณะบัวทองนะครับ
ตอนเย็นนี้เลย
บ้านบัวตูมนะครับ เย็นนี้เจอกันเลย
นั่นดี
นี่นักร้องมาแล้วครับอู้ทีมงานกูมานั่งท่าเลยเนาะ
นี่
นี่คนไหนคนไหน
คนนี้คนนี้
คนนี้นะครับ นี่
นี่
เอามา sample สักซิงเกิลหน่อยให้อาจารย์ต้นฮักฟังนะ
เอาซิงเกิลไหนครับ
เอา สีแชทดีกว่า
สีชัด
สีแชทบุคือเก่าเอาท่อนหนึ่ง
เฮ้ยคืออยู่นะ
ยัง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 
ยาง เอ้ยระวังไฟช็อตนะ
ไม่มีกีตาร์เหรอ
ทราบครับ
กีตาร์มีไหมเอากีตาร์มา
มี
เอากีตาร์นะครับเอาไปเอากีตาร์เลย
เอากีตาร์หน่อย เบิ่งเฮือนมองบ่
เอาแบตหมด
อันนี้นอนใส่
นอนนี่แล้ว
เดี๋ยวเราให้ซิงเกิล
บ่
ร้องจบก่อนเดี๋ยวเราจะไปดู
ก็มันบ่ทันเศร้าฮักเจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชตอ้ายแหน่ก็ได้ พอให้ใจอ้ายรู้สึกดี บ่ทันเศร้าฮักอ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี ฮู้อยู่ว่าตอนนี้สิแชตบ่คือเก่าแล้ว
โอ้สุดยอดนะครับ
อ๋อ
หลายท่านหลายคนนะสมัครเข้ามานะแต่เราก็
ไม่เอาเราไม่เอาครับ
เราเต็มอยู่
แบบหน้าตาดีแล้วก็แบบว่าไปประกวด
แต่อันนี้
กินได้กินได้ข้าวต้มไหม
นั่นประกวดนี่มีเวทีขึ้นเพียบ
เราไม่เอา
ไม่รับนะครับเราไม่รับครับผม
คือเราอยากได้คนที่เขาเรียกอะไรนะ
แบบว่า
เราเห็นปุ๊บแล้วเราถูกชะตา ที่จริงเราไม่รับคนเลยนะ อันนี้จะเป็นกรณีพิเศษนะครับ
ใช่
ดูทีมงานนะครับ น้องออโต้ว่าไงน้องออโต้ เสียงผ่านไหม น้องออโต้ว่าใช้ได้นะครับ
มึงลองว่าบ่ผ่านมึง
เอาไปดู นี่อันนี้อยู่กับใครครับ
ไอ้อยู่กับพ่อกับแม่ครับ
อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
ครับ แต่ว่าผมนอนนี้
อะไรพ่อบ่
อ๋อพ่อกับแม่นอนหลังนั้นบ่
ใช่ครับแม่นครับครับผม
พ่อบ่นะ
โอ้นี่พ่อสวัสดีครับพ่อเห็นไหม
โอ้สวัสดีครับพ่อ โอ้
นี่นะครับ เอามาดู ตรงนี้ใช่ไหม
แม่นครับ
ดูที่นอนนะครับ น้องตีโตตี นี่แหละครับเหตุผลที่ประธานนะครับหลายคนก็บอกว่าโอ๊ยทำไมไม่ไปค่ายใหญ่ ค่ายนู่นนี่นะครับ ค่ายเล็กๆของเราเนี่ยช่วยนะครับผม อย่างน้อยๆก็ให้เขาได้มีอาชีพนะครับผมช่วยนี่ด้วย ความรักความเมตตานะครับคนที่เขาลำบาก
ประตูเต้ประตูได้นี่ไอ้
อย่างน้อย อันนี้น้องบอยขวัญถุงก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เขาเรียกอะไรจะดึงเพื่อนขึ้นมานะครับ
ครับ
คือรู้ว่าเพื่อนลำบากนะครับก็จะดึงเพื่อนขึ้นมานะครับ ก็ติดต่อมาทางประธานห้างประธานห้างเห็นพอรู้ข่าวเห็น story ปุ๊บก็ เดี๋ยวให้อาจารย์ต้นฮักเขียนเพลงให้เลย
ได้ครับ
นะครับเขียนเพลง
เอ้ยอยากถาม
รับเข้ามาอยู่ค่ายคันคาย
นิดนึง นอนตรงไหน
นอนอันนี้แหละครับเปนี่แหละครับ
นอน มีพัดลมอยู่เนาะ
มีครับมี
นอนเปนี่บ่
ครับ
แต่ไม่มีแอร์ไม่เป็นไรนะครับผม
แต่ไม่มีแอร์
แต่ธรรมชาติ
นี่แหละครับ แอร์ธรรมชาตินะครับ น้องออโต้ก็เหมือนกันนอนแคมป์สังกะสีแต่ก่อนนะครับทุกวันนี้ก็
ทุกวันนี้ก็
ยังนอนแคมป์สังกะสีเหมือนเดิม ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วนอนรีสอร์ทนอนรีสอร์ทนอนรีสอร์ทประธานห้าง นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ต้นฮักเขียนเพลงให้นะ
ได้ครับเดี๋ยว
เอาแนวแบบวัยรุ่นหน่อย
วัยรุ่นแล้วก็ โดนใจ
เร็วๆนี้นะ
ทุกคนเล่น TikTok แน่นอนได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เอาเร็วๆนี้เลยเดี๋ยวเร่งด่วนเลยนะครับ
ครับขอเหล้าขาว2 ขวดนะ
อุ้ยน้อยโพด
รับรองว่า
เพราะอย่างน้อยๆถ้าเพลงมันไปแล้วหรือว่าอย่างน้อย น้องก็จะมีชื่อในโลกโซเชียลเนาะ
ใช่
มันก็จะทำให้น้องอาจจะมีรายได้นู่นนี่นั่น นะครับช่องอะไรนะช่องทางติดต่อ
อ่า TikTok ตีตัวเตครับผม
TikTok ตีโตเต
ครับแล้วก็ Facebook ก็ชื่อเหมือนกันครับตีตัวเตครับ
ตีโตเตนะครับ Facebook เดี๋ยวเราขึ้นให้เลยนะตรงนี้นะครับใครจะไปติดตามนะครับเป็นกำลังแรงใจให้น้องตีนะครับ วันนี้เราก็อยู่อุ้ยต้อนรับอย่างดีเลยครับกินข้าวกันพี่น้องเอา คืนนี้เนาะเจอกัน
เจอกันที่
บัวตุ้ม
บัวตูม
บัวตูมนะครับบ้านบัวตูมนะครับโซ่พิสัยพี่น้องเต็มรูปแบบนะครับ14 พฤศจิกายนนี้ครับผมโอเคครับ
ไปกินข้าวกัน